Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là, con la sua conchiglia e un orologio.
หลังจากที่สยามนั้นได้ทำการเจรจากับพื้นที่ของฝรั่งเศส ทางฝรั่งเศสนั้นจึงได้ขอพื้นที่ของฝั่งลาวและฝั่งกัมพูชานั้น ที่ติดอยู่แคบข้างทางทิศตะวันออก
<sighs> เชื่อเถอะนะ พื้นที่นี้ช่างร่มรื่นจริงๆ ดีละ ฉันเลือกพื้นที่ได้ถูกแล้ว
นั่นเสียงอะไรนั่นนะครับพวกเราจะโดนกดดันจากพวกคนที่จะได้
อ๋อจริง นั่นไงว่าแล้วว่าพวกเขานั้น
ท่านพูดถูกแล้วฝรั่งเศส ถึงแม้ท่านนั้นจะได้ดินแดนฝั่งซ้ายของลุ่มแม่น้ำโขงกับดินแดนเขมร แต่ว่าพวกประชากร พวกชาวเขมรและชาวลาวเฉียงลาวกาว ก็ได้มาอยู่ย้ายณพื้นที่ของสยามรัฐสีมาแห่งนี้ ท่านจะใช้พื้นที่ดินแห่งนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยตามสบาย แต่ว่ายังไงประชากรของเรานั้นก็มากอบโกยอยู่ที่แผ่นดินสยามแห่งนี้
นั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้สยามเป็นตัวการคนนี้มัน